ก็เมื่อมีต้นไม้นะคะ อพอ บ่ายคล้อยๆมานะคะ ก็เริ่ม แดดล่มลมตกนะคะ ก็จะดูเหมือนว่า เปลวแดดก็จะทุเลาลงนะคะ แต่ถ้าจุดไหนที่ไม่มีต้นไม้นะคะ เราอยู่กลางแจ้งเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันร้อนมากนะคะ ตรงนี้นะคะข้อดีของการมีต้นไม้อยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะทำงานได้ต่อนะคะ พื้นที่ของเราก็ปลูกผักต่อนะคะทำแปลงผักเล็กๆไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ เพราะ สลัดไว้นะคะ สลัดนะคะก็งอกขึ้นมาดีนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นถั่วพุ่มนะคะ ถั่วนั่งนะคะ ถั่วนั่งก็ ปลูกไว้ สามสี่ แปลงนะคะ เมล็ดเหลือนะคะ ซื้อมาสองเมล็ดนะคะ แบบพันธุ์เขียวแล้วก็พันธุ์สีม่วงนะคะ ก็เมล็ดเหลือก็เลยไม่มีที่ปลูกนะคะ ก็เลยเอามาใส่แปลงผักไว้นะคะ หนึ่งแปลงด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะขยายพันธุ์อย่างอื่นลงนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่จำกัดแล้วนะคะ ก็ทำไปนะคะ อันนี้พอจะปลูกอะไร จะปลูกอะไร จะลงอะไร ไม่ไม่ไม่สลัดจะเอาลงขวด ขวดพลาสติก จะขึ้น จะขึ้นแปลง เหลือพอให้เราไหม ก็ทำเป็นแบบ ยกพื้นสูงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำชั้นปลูกสลัดนะคะ เพื่อ โชว์ด้วยนะคะ ให้เกิดความสวยงาม แล้วก็พอเวลายกสูงขึ้นเนี่ย แมลงมันก็จะไม่ไม่ค่อยกวนเท่าไหร่นะคะ ถ้ายกพื้นที่สูงขึ้นนะคะ ก็ถือว่าปลอดภัยจากแมลงอีกระดับหนึ่งนะคะ แต่ส่งตรงนี้นะคะ แล้วก็สลัดนี้ก็เป็นพืชที่ ไม่ค่อยมีศัตรูพืชเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ารสของรสชาติของเธอก็จะมีขมนิดๆนะคะ เหมือนมีความรู้สึกว่าแมลงแมลงที่เป็นศัตรูไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนส่วนถั่วนี้ที่อยู่กลางแจ้งนะคะ เพลี้ยลดเล่นแล้วนะคะ เพลี้ยลงแล้วนะคะ จะมีตัวมดสีแดงๆ แต่ไม่ใช่มดแดงที่ทำรังแล้วเราเอาไข่มารับประทานนะคะ แต่เป็นมดที่อยู่ใต้ดินนะคะ ก็จะนำเพลี้ยขึ้นมานะคะ เมื่อไหร่ที่มดตัวนั้นขึ้นมาก็เพลี้ยก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็แก้ปัญหา หาวิธีแก้หลายๆอย่างนะคะ ถ้าพวกฉีดน้ำพวกน้ำยาล้างจานหรือว่าผงซักฟอกนี้เราก็ต้องรีบล้างออกนะคะ ก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็รีบฉีดนะคะ อย่าใช้ตอนอากาศแดดจัดๆนะคะ ใบใบจะไหม้นะคะ ใบก็จะไหม้ไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้วิธี ฉีดช่วงเช้าและเย็นนะคะ ฉีดฉีดเสร็จประมาณ สองถึงสาม นาทีใช้น้ำฉีดตามเลยนะคะ ตัวเพลี้ยจะตายแล้วก็ใบพืชก็จะไม่ก็จะไม่ไหม้นะคะ ก็นี้นะคะ แล้วก็ สองถึงสาม วันนี้ อย่าอย่าให้ขาดน้ำนะคะ คือฉีด ทุกวันก็จะดีนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเป็นที่สูงนะคะ น้ำมันก็จะ หายระเหิดไปเร็วนะคะ ซึมไปข้างล่างเร็วนะคะ แล้วก็ อันนี้เร็วนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นแปลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะจะอยู่ใต้ต้นชมพู่ค่ะ ตรงนี้ อ่าอยู่ใต้ต้นชมพู่ชมพู่สีเขียวนะคะอ่าแรกๆก็ไม่ค่อยติดผลนะคะ เราเอาย้ายน้ำมาไว้ตรงนี้นะคะ เริ่มติดผลติดผลดกแล้ว แล้วก็ปีหนึ่งก็หลายรอบนะคะ แต่ชมพู่ตัวนี้ก็จะมีรสชาติที่ฝาดมากนะคะ แล้วก็บางช่วงก็จะเป็นพวก แมลงวันทองเจาะนะคะ เริ่มเริ่มจะดีขึ้นนะคะ แมลงวันทองก็เริ่มจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ ที่คือเราเรามาแบบอยู่ใกล้แล้วก็เรามี มีวิธีหลายๆอย่างนะคะ เราไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าได้ ได้ปุ๋ยบ้าง ได้รับความชุ่มชื้นจากน้ำบ้างนะคะ ก็ติดผลบ่อยแต่รสชาติไม่หวานนะคะ พันธุ์นี้ไม่หวานนะคะ ฝาดด้วยนะคะ ขาดน้ำหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะ ปรับปรุงไปนะคะ แล้วลูกก็ใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเราจะเอาสีม่วงเอ่อสีสีสีม่วง สีม่วงหรือสีอะไรนะ สีแดงหรือสีม่วงนะ สีอะไรนะ สีแดงใช่ไหม สีแดงมาลงอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันมันเป็นไม้ยืนต้นเนาะ เป็นไม้ผลเนาะ มันก็จะอาจจะทำให้ พื้นที่เรายิ่งจำกัดอยู่แล้วก็จะจำกัดไปใหญ่อีกนะคะ ร่มมันเยอะไปมันก็ปลูกผักไม่ขึ้นนะคะ ต้องตระหนักตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ให้มันโปร่งด้วย แล้วก็ระยะห่างของต้นไม้ที่เป็นไม้ผลก็ให้ห่างด้วยนะคะ ต่อตอนนี้ก็คือหก หกปีเนี่ยหกปีเนี่ย สองไร่เป็นพื้นที่ที่น้อยสำหรับเราแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะก็ ที่ไว้เยอะๆแล้วค่อยๆขยับขยายไปอย่าทำทีเดียวนะคะ เราก็จะคุ้มแรงด้วยแล้วก็ ปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ เราก็จะไม่เหนื่อยมากนะคะ ก็คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ